สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของเด็ดมวยเดือด รายการที่คัดสรรแต่คู่มวยเดือดๆมาให้ชมกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครับ
วันนี้ครับใส่กันเต็มพิกัดกับจอมแกร่งจากนครศรีธรรมราช จอมสลัดพิทักษ์ทางหลวงครับ ชนกับนักมวยสายลุยจากอินเดีย อาชิตเศรษฐี
ต่อด้วยสายสาแก้ว พิชิตมารเสียดำหมูปลาลาราชดำเนิน ดวลกับนักสู้อาวุธจัดจ้านจากอังกฤษคอนเนอร์เอเมรี
และจากนั้นครับไปชมมวยสายลุยจากโคราชครับภูมิอิลิตไฟขับฟาดปากกับนักสู้ศอกอันตรายจากตุรกีเอเดมดินเซอร์
ปิดท้ายด้วยนักสู้หญิงดีกรีแชมป์จากร้อยเอ็ดฟ้าสีทองสิทธิ์ซ้ออึ่งหวดกับสาวแกร่งกระทิงดุจากสเปนไมชาคาร์ด
ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับกับเด็ดมวยเดือดในรูปแบบใส่เต็มพิกัดครับ
สะอาดแต่ทำไมคราบพลัคยังอยู่ เพราะแค่แปรงฟันกำจัดคราบพลัคไม่หมด ต้อง Listerine Total Care Zero สูตรไม่แสบปากผสานพลังทำความสะอาด ช่วยลดคราบพลัคได้มากกว่า ห้า เท่า ลองเลย ปากสะอาดครบจบด้วย Listerine
ทุกความรู้สึกเยียวยาได้ด้วยน้ำยำปลาร้าแม่บุญล้ำ
ยำยำยำด้วยน้ำยำที่เด็ดยำเผ็ดไม่เผ็ดก็แซ่บคักสุดเด็ดด้วยน้ำยำปลาร้าแม่บุญล้ำ
แซ่บ
มรกตทอดผัดทอดผัด
ไม่ว่าจะผัดหรือจะทอดทุกคนก็ใช้และติดใจ ทั้งแม่บ้านร้านตามสั่งเชฟอย่ายังเลือกใช้
จะซื้อน้ำมันต้องท่องให้ขึ้นใจมรกต รับรองจะติดใจ
กินฮานามิทุกคำมีเพื่อน โอ้ กรอบทุกคำ อร่อยทุกคำ ยิ่งเพื่อนเยอะ ยิ่งอร่อยเกินต้าน ฮานามิอร่อยทุกคำ คำไหนก็มีเพื่อน
ทุกการแข่งขันเสียเหงื่อ ดื่มสปอนเซอร์สดชื่นท้าทายขั้นสุดทุกกิจกรรมสปอนเซอร์เครื่องดื่มเกลือแร่แบรนด์ยอดขายอันดับหนึ่ง
ให้ช่วงเวลาพิเศษของปีพิเศษยิ่งขึ้นไปอีก ด้วยรายละเอียดที่ไม่เหมือนใครจาก Nescafe Gold Crema
มีความสุขมากๆครับ Let's celebrate together with this Nescafe Gold Crema.
ลูกค้าทุกคนคาดหวังกินของอร่อย ทุกร้านจึงทุ่มเท พิถีพิถัน เสิร์ฟทุกความอร่อย
คาเนชั่นขอเป็นหนึ่งในส่วนผสมของทุกความอร่อย
ทุ่มเททุกรสนิยมทุกร้าน
เลือกคาเนชั่น
ดาราเขาไม่มีต่อมเหงื่อกัน
มีทุกคนแหละ แต่ช่วยระงับได้ด้วยโรลออนเต่าเหยียบโลก Fresh and Firm เหงื่อไม่มีกลิ่นไม่มา หอมสดชื่น เบลล่ามั่นใจ ใช้ทุกเช้า โรลออนเต่าเหยียบโลก
ทำไมคุณแม่ถึงชอบทำอาหารคะ
เป็น รอยยิ้มของคนกินคือรางวัลของเรา
ฟื้นความจำ ลดความเสี่ยงภาวะสมองเสื่อม อัลไซเมอร์ ด้วยสารสกัดพรมมิผสมสารสกัดใบแปะก๊วย ตราไวตาเนเจอร์พลัส
สเปรย์แก้ไอตาตะขาบห้าตัว ช่วยบรรเทาอาการไอละลายเสมหะชุ่มคอ ครั้งแรกกับคู่ซักปรับจากไฮยีนผสานเซรั่ม premium rose water ใช้คู่กันสะอาดหอมนาน สิบห้า สัปดาห์
การเสียวฟันคือจะรู้สึกเสียวแปลบๆจี๊ดๆหลังจากที่ทานร้อนเย็นหวาน หากไม่รีบดูแลการเสียวฟันอาจรุนแรงขึ้นค่ะ ดิฉันแนะนำ Sensodyne Multi Care ค่ะ พิสูจน์แล้วนะคะ
กาแฟอร่อยอร่อยแต่น้ำตาลน้อยลงอยู่ไหนนะ เนสกาแฟซองม่วง อยู่นี่นะ สูตรน้ำตาลน้อยลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เนสกาแฟซองม่วงนี่นะน้ำตาลน้อยลงซองม่วงต้องมาซองเนี้ยนะอร่อยมากค่ะ
เนสกาแฟซองม่วงอยู่นี่นะ
แค่เกาคงเอารังแคไม่อยู่ ต้องจัดการให้ลึกกว่านั้น ใช้ Head and Shoulders สูตรใหม่ที่เหนือกว่าเดิม ลงได้ถึง ห้า ชั้นบนของหนังศีรษะสยบรังแค มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Head and Shoulders
เค้กโรลนุ่มฟูชูใจ ความสุขของเบลล่า
Farmhouse Farmhouse เลี้ยงลูกไม่มีสูตรสำเร็จเดียว แต่นมสูตรเดียวที่กี้มั่นใจ Hi Q U H T สูตร ดี เอช เอ สูงขึ้น และ G O S L C F O S สองเท่า ต่อด้วยสูตรให้คิดเอง สูตรให้ท้าทาย กี้ว่าใช่ ลูกว่าชอบ
สนับสนุนโดยครีมหมักผมโลลาเนทูรา
ไฮลักซ์รีโวกระบะประหยัดน้ำมัน
The ring, ladies and gentlemen, they will be fighting at seventy-two
เปิดหัววันนี้ครับ
Blue corner,
ใส่เต็มพิกัดครับ นักมวยชาวอินเดียครับ
centimeters tall
นี่คือโฉมหน้าของอาชิตเศรษฐีครับ
Wins from India. This is
เจ้าของส่วนถุง
Sethi. จากมุมแดงครับ
มาถึงนักมวยไทยกันบ้างครับ
ประเทศไทยครับอายุ ยี่สิบสอง ปี ชกมาแล้วถึง หกสิบหก ไฟต์ชนะ ห้าสิบ ครั้ง ขอเสียงปรบมือให้จอมสลัดพิทักษ์ทางหลวง from Thailand
จากนครศรีธรรมราชครับจอมสลัดพิทักษ์ทางหลวง
นี่ครับเปรียบเทียบสัดส่วนครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า น้ำหนัก เจ็ดสิบสอง กิโลกรัมครับ อายุนี่ เจ็ด ปีครับ จอมสลัด ยี่สิบสอง ส่วนอาชิตนี่ ยี่สิบเก้า ปีครับ เปิดฉากก็ใส่กันเลยครับ นักมวยชาวอินเดียกับนักมวยชาวไทยครับ ไปทักทายกันเลยครับอาชิตเศรษฐีช่วงเวลานั้นนี่ซ้อมอยู่ที่ละไมมวยไทยครับที่เกาะสมุยครับ
โอ้ออกมาใช้ได้ทั้งคู่เลยครับทั้งอาชิตแล้วก็จอมสลัด เดินหน้าเข้าหาเลยครับอาชิตเศรษฐีครับมั่นใจในพลังกำปั้นเลยครับ แต่ว่าเจอแข้งซ้ายของจอมสลัดดัก
จอมสลัดนี่ก็ประเภทหัวใจใหญ่กว่าตับครับ ไม่มีกลัวใครครับ
โอ้โหแข้งซ้ายครับฟาดไปแรงๆ จะกระโดดเข่าลอยยังไม่ถึงครับ
แน่นอนครับประสบการณ์อยู่ที่จอมสลัดครับสดและก็แข็งแรงนี่อยู่ที่อาชิสครับ
เหวี่ยงขวายังไม่โดนครับ จอมสลัดเหวี่ยงขวาบ้าง